สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคงโดยการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อป ให้มีความสามารถในการแข่งขันทั้งตลาดภายในและตลาดต่างประเทศได้ และมีภารกิจในการส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี งานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ซึ่งการพัฒนาพื้นที่มีความเชื่อมโยง ต่อยอดสู่การสร้างนวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน โดยนำเอาจุดเด่น อัตลักษณ์ ความน่าสนใจของชุมชนมาเป็นจุดขาย
บ้านท่องเที่ยวของเรานะครับก็ของเราเนี่ยนะครับก็เมื่อก่อนนี้ก็เป็นท่องเที่ยวนะครับโอท็อปนววิถีนะครับปัจจุบันนะฮะเราก็มาจดวิสาหกิจท่องเที่ยวนะครับเพื่อการเกษตรบ้านทุ่งสะท้อนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับ นะครับงบประมาณในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับในเรื่องของ ดีโฮปนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเราก็ มีหลายอย่างนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านทุ่งสะท้อนแต่ว่าที่เราคัดสรรนะฮะมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สิบฐานเรียนรู้ด้วยกันนะฮะทีนี้ก็เราอยู่กันที่วัดถ้ำเกาะลักจันทร์นะฮะอันนี้ก็อาจจะเรียนรู้นะฮะในเรื่องของ การที่เรามีถ้ำนะฮะแล้วก็ในเรื่องของพระปฏิมากรเจ้านะครับซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปนะฮะปั้นมือนะฮะซึ่งก็ประดิษฐานอยู่นะฮะที่บนถ้ำนะครับ ก็ปั้นตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดแปดนะฮะอายุก็ประมาณ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ปีแล้วนะครับในส่วนนี้นะฮะแล้วก็ยังมีฐานต่างๆนะฮะในชุมชนนะครับทั้งหมดก็สิบฐานด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น
โดยมีการจัดกิจกรรม ณ บ้านทุ่งสะท้อน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดถ้ำเขารักจันทร์ เป็นที่ประดิษฐานประติมากรเจ้า และเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับชาวบ้าน ดอกไม้แห่งความหวัง เป็นแรงบันดาลใจจากนายอำเภอ ในการสร้างรายได้จากการปลูกไม้ดอก บริเวณบ้าน สู่อาชีพที่ส่งลูกเรียนจนจบ กล้วยฉาบหลากรส กล้วยหักมุก ซึ่งเป็นผลไม้ท้องถิ่นที่มีปริมาณมาก ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้าน ได้นำมาปรุงเป็นกล้วยฉาบ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน สบู่น้ำมันมะพร้าว กลุ่มเกษตรกรในชุมชนบ้านทุ่งสะท้อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผลิตสบู่น้ำมันมะพร้าวจากมะพร้าวท้องถิ่น โดยใช้กระบวนการสกัดเย็น เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน ทองม้วนแป้งมะพร้าว กลุ่มเกษตรกรในชุมชนบ้านทุ่งสะท้อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมตัวกันภายใต้ชื่อ หนึ่งร้อยพันมะพร้าวไทย เพื่อแปรรูปสู่ตลาดชุมชน ขนมโก๋โบราณสูตรคุณย่า ในหมู่บ้านทุ่งสะท้อนที่เงียบสงบ ชุมชนร่วมกันทำขนมโก๋โบราณ ที่มีรสชาติหวานมันและเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความทรงจำ ขนมโก๋เป็นของขวัญในเทศกาลสำคัญและของฝากนักท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้กับชุมชนบ้านทุ่งสะท้อนเป็นอย่างดี ไม้กวาดก้านมะพร้าว ที่บ้านทุ่งสะท้อน ชาวบ้านปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพหลัก และมักจะเผาก้านมะพร้าวทิ้งเพื่อทำความสะอาดสวน แต่มีเกษตรกรเกิดความคิดใหม่นำก้านมะพร้าวที่เหลือมาสร้างรายได้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน พอเพียงเพียงพอ โครงการครึ่งไร่คลายจน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน และต่อยอดเป็นโคกหนองนาโมเดล ข้าวเหนียวกวนแก้ว ข้าวเหนียวกวนจากบ้านทุ่งสะท้อน เป็นขนมไทยโบราณที่สืบทอดกันมานาน ทำจากข้าวเหนียวกะทิและน้ำตาล มีรสชาติหวานมันและหอมอร่อย สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี แกงเหม็งพร้าวอ่อนหมูย่าง บ้านทุ่งสะท้อน มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ ที่คนในชุมชนปลูกกันมาช้านาน ชาวบ้านยังคงรักษาวัฒนธรรมการนำเหมงมะพร้าวหรือกะลาอ่อนมะพร้าว มาปรุงเป็นอาหารและสร้างรายได้
โครงการ D-Hope นะครับหรือ Decentralized and On นะครับโปรแกรม Exhibition นะครับก็เป็น โครงการที่มุ่งสนับสนุนส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวของชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนบ้านทุ่งสะท้อนนะครับรู้จักเป็นที่แพร่หลายของประชาชนทั่วไปนะครับโดยจุดมุ่งหวังของโครงการนี้ก็คือนำนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ชุมชนนะครับโดยที่ชุมชนไม่ต้องออกไปขายข้างนอกนะครับแต่เราดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนแล้วให้เขาทำกิจกรรมการท่องเที่ยวกับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป หรือที่เราเรียกว่าแชมป์นะครับทั้งหมดสิบโปรแกรมนะครับพอเขาได้เข้ามาทำกิจกรรมกับเราแล้วนะครับเขาก็สามารถนำเอาผลิตภัณฑ์นั้น นะครับขับกลับไปบ้านนะครับแล้วก็สามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปสู่ครัวเรือนหรือชุมชนอื่นๆที่ให้สามารถเข้ามาสู่ชุมชนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนสามารถสร้างรายได้แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเข้มแข็งยั่งยืน ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนครับ